SWS เป็นบริษัทที่จำหน่ายรถยนต์ใช้แล้ว เพราะฉะนั้นสินค้าที่เราคัดเนี่ยเป็นสินค้าคุณภาพ ความประหยัดต่อต้นทุนหรือ economy of scale เนี่ยยิ่งซื้อจำนวนมากขึ้นไปใช้ในอุตสาหกรรม ก็จะยิ่งถูกลงต่อต้นทุน หลินค่ะ สโรชิน บุตรน้ำเพชร ผู้บริหารบริษัท SWS Best Service ค่ะ ดูแลทางด้านการเงินการลงทุนและการตลาดนะคะ SWS เป็นบริษัทนะคะที่จำหน่ายรถยนต์ใช้แล้ว สินค้าที่เรานำมาจำหน่ายเนี่ยก็จะเป็นสินค้าที่ยังเป็นรุ่นใหม่อยู่ แทบจะมีสภาพใกล้เคียงกับรถป้ายแดงเลย สามารถเข้าเช็คศูนย์ได้นะคะ มี warranty เหมือนกัน หลักๆเนี่ยเราสามารถใช้งานต่อจากผู้ใช้รายแรก เพียงแค่ว่าเราได้ราคาต้นทุนที่ถูกลง สภาพทุกอย่างเนี่ยเริ่ม service เริ่ม maintenance ต่อเนื่องได้เลย รถมือสองเนี่ยก็จะเข้ามาช่วย support เขาในเรื่องของการเงินนะคะ ความคุ้มค่า การตอบโจทย์ ทั้งเรื่องการซื้อรถไปใช้สำหรับบุคคล หรือใช้สำหรับองค์กร ความประหยัดต่อต้นทุนหรือ economy of scale เนี่ยยิ่งซื้อจำนวนมากขึ้นไปใช้ในอุตสาหกรรมเนี่ยก็จะยิ่งถูกลงต่อต้นทุน ถ้าเลือกรถสำหรับใช้งานเองนะคะ ก็จะต้องเน้นเรื่องของไลฟ์สไตล์ของแต่ละคนที่ตอบโจทย์ บางท่านต้องการใช้ไปทำงาน ประหยัดน้ำมัน ต้องการรถที่มีสมรรถนะสูง หรือมีเทคโนโลยีที่ปลอดภัย ตอบโจทย์ด้านความเร็ว แต่ละคนมีไลฟ์สไตล์ไม่เหมือนกัน ในขณะที่รถยนต์สำหรับผู้บริหารเนี่ยเน้นด้านความภูมิฐานความสะดวกสบาย ภายในห้องโดยสาร ระหว่างเดินทาง รถใช้แล้วสภาพป้ายแดงเนี่ยมีค่าเสื่อมอยู่ที่แตกต่างจากรถป้ายแดงประมาณ ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนต่างตรงเนี้ยก็สามารถวางแผนล่วงหน้าในการจัดการการเงินการลงทุนได้ ในการที่จะเปลี่ยนรถใหม่ทุกๆระยะ สี่ถึงห้า ปี เนื่องจากว่าเรามีความคุ้มค่าส่วนนี้เกิดขึ้น รถส่วนใหญ่เนี่ยเป็นรถที่มีมาตรฐานใกล้เคียงกับสภาพป้ายแดงจากเลขไมล์ที่ขับขี่เลขไมล์ที่ยังน้อยอยู่ เริ่มต้นจากหลักพันนะคะ ถึงประมาณหลักหมื่นต้นๆ แล้วก็เงื่อนไขในการเข้ารับบริการจากศูนย์บริการนั้นๆเนี่ยก็ยังสามารถต่อเนื่องได้ หรือแม้กระทั่งถ้าหากว่ารถหมด warranty ไปแล้ว เราก็ยังสามารถต่ออายุ warranty ได้เพิ่มเติม รถยนต์ที่เราไม่ซื้อก่อนนะคะ ก็คือรถที่ชนหนักถึงสภาพตัวถังมีผลกับการขับขี่ รถที่ตัดต่อสภาพมาผิดกฎหมาย ไม่สามารถตรวจสอบประวัติของผู้ใช้งานได้ เรามี การบริหารเครดิตทางการเงินของลูกค้าเนี่ยไม่ให้มีหนี้เสีย เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะมีสภาพคล่องทางการเงิน สภาพทางเครดิตที่ ดีขึ้น ผลตอบรับที่ดีคือเรามีลูกค้ากลับมาซื้อซ้ำเรื่อยๆ แล้วลูกค้าเดิมที่ซื้อไปเนี่ย ก็ยังแนะนำลูกค้าใหม่กลับมาซื้อรถ ที่ Best Service ด้วย ถ้ากำลังมองหารถใช้แล้วสภาพป้ายแดง ขอให้นึกถึง SWS Best Service ดูรถไม่เป็นก็ซื้อได้ ซื้อแล้วจบงบไม่บานปลายค่ะ